ครูจะบ้าปะเนี่ย ผมเป็นนักเรียนนะไม่ใช่ภารโรง
เอ้าคำสั่งก็คือคำสั่ง
ครูรู้ว่าพ่อมันใครอะครูจะหนาว
เฮ้ย อ่ะกินดิ ชอบกินหนักไม่ใช่เหรอ
แล้วถ้าผมไม่กินอ่ะครูจะทำไม
โอ้ดาก้าเมื่อเช้าได้อาบน้ำไหมเนี่ย อากาศหนาวๆเนี่ย
อืมอากาศก็หนาวเนอะไม่อยากอาบเลย
เออ เฮ้ย รถใครอ่ะ ตุ้ยนี่หว่า มันทำอะไรวะ
เออ นั่นดิไหนบอกไปเรียนต่างประเทศไง
เออ ดูดิ ทั้งทอง ทั้งกล่อง iPad จะเอามาทำไมวะ
กลัวเขาไม่รู้มั้งว่ารวยอ่ะ เฮ้ยสวัสดีตุยสวัสดีตุย
เออสวัสดีเพื่อน
อ้าว นี่นายไม่ไปเรียนต่างประเทศแล้วเหรอ
ไม่อ่ะเราเบื่อ พอดีมาเรียนที่นี่ปีหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวปีหน้าก็บินอีก
มาเรียนวันแรกเหรอ
เออใช่ แล้วพวกนายทำอะไรกันเนี่ย ไม่ขึ้นเรียนกันเหรอ
อ่าพวกเรานั่งเล่นกันอยู่อ่ะ
ตุยนายจะทำตัวเหมือนเมื่อก่อนไม่ได้แล้วนะครูมนไม่อยู่แล้ว
ใช่ ครูเฟนกับครูมนอ่ะโหดกว่านั้นเยอะแต่จะกลางแบบนี้ไม่ได้แล้วนะ
แล้วไงอ่ะ
เฮ้ยตุยเราเตือนนายแล้วนะ
เดี๋ยวรู้
ฮัลโหลครับ ใช่พี่วางไว้ตรงนั้นแหละครับ ที่อยู่เดิมเลยครับ ใช่พี่บ้านหลังนั้นแหละ อันนี้รองเท้าป่ะครับ อ่า Dior ใช่ไหมพี่ พี่เอาวางไว้ตรงนั้นเลย ถ้ามันเป็นรอยผมรายงานพี่เลยนะ
นี่เธอเพิ่งมาเรียนวันแรกไม่ใช่เหรอ ไหนแนะนำตัวให้ครูฟังหน่อยสิ
สวัสดีครับ ผมตัวครับ
มาเริ่มเรียนกันได้ วันนี้ครูจะให้พวกเธอทำ mind mapping นะคะ เรื่องการเปลี่ยนแปลงของวัยรุ่น เรื่องการเปลี่ยนแปลง
ฮัลโหลครับ อันนี้ใช่กระเป๋าที่ผมสั่งไว้หรือเปล่าครับ
เก็บ
ใช่ครับ ส่งมาที่อยู่เดิมเลยครับ
ฉันบอกให้เก็บ
แป๊บครับ ใช่พี่ ส่งไว้
จะไม่เก็บใช่ไหม งั้นเอามานี่ ปิดเทอมค่อยมาเอาคืน
เอ้า
พวกเธอทุกคนด้วย เอาโทรศัพท์มาวางบนโต๊ะกันทั้งหมด
เดี๋ยวอะไรอ่ะ เกี่ยวอะไร
เป็นเพราะนายคนเดียวเลย คนเรายึดโทรศัพท์ไว้นายคนเดียวเลยโอ้โห สำนึกอะทำไรอะ เฮ้ยเร็วๆรีบเรียนเลยอันเนี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเร็วๆเลยเร็ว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  เดี๋ยวโดนตีตุยรีบๆหน่อยดิวิชาครูเฟนโหดกว่าของครูมนอีกนะ
ได้ยังไงอ่ะนายรีบนายก็ไปก่อนดิ
เออแล้วแต่นายเลย
นี่เธอ มานครบแล้วใช่ไหม อ่ะงั้นหยิบหนังสือขึ้นมา นี่เธอเด็กใหม่ ทำไมถึงมาสายอ่ะ
ก็ผมไม่อยากเข้าเร็วอะ
เถียงเหรอ เดี๋ยวเย็นเนี่ยฉันจะให้เธอไปกวาดห้อง
แค่ห้านาทีก็เสร็จละ
ใครบอกให้ห้องนี้ฉันให้เธอไปกวาดทั้งตึก
กูจะบ้าปะเนี่ยผมเป็นนักเรียนนะไม่ใช่พานโรง
เอ้าคำสั่งก็คือคำสั่ง
ถ้าครูรู้ว่าพ่อมันใครอ่ะครูจะหนาว
กฎก็คือกฎฉันไม่สนหรอกพ่อเธอเป็นใครอ่ะแต่ถ้าอยู่ในห้องเรียนเนี่ยเธอต้องฟังฉัน เอาหนังสือขึ้นมา มาทุกคนเรามาเรียนกันต่อ
ครูเฟนคะผอเรียกประชุมค่ะ
โอเคครับ เงียบ ดีใจเหรอ ฉันกลับมาหน้าหนึ่งถึงหนึ่งร้อยต้องเสร็จ
โอ้โห
อุ้ย น่ากินอ่ะขอกินด้วยดิตุย
อยากกินเหรอ
กินด้วยดิขอกินด้วยดิตุย
เมื่อกี้พวกนายยังขำเราอยู่เลย
เฮ้ยบ้าน่ะไม่มีหรอกใครขับนายไม่มีใช่ไหมเออเราไม่มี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 โอ้ให้เรากินนะตุยโหเมื่อกี้ โอ้ตุยขอกินหน่อยนะตุย
น่ากินน่ะ
อ่าอ่าอ่าให้ให้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย อืมอร่อยตุย
อืมอร่อยอร่อย
โอ้ยยังมีเหรอ โอ้ โอ้
บ้านนายเปิดร้านขนมเหรอ
โอ้ เสียตุย เสียตุยครับเสียตุย ขอกินบ้างดิ มีขนมเยอะขนาดเนี้ยมาจัดปาร์ตี้กันดีกว่าไหมครับเสียตุย
อืมความคิดดีเอ้ยเบาๆหน่อยดิ
ใช่ไหมล่ะใช่ไหมล่ะเฮ้ยทุกคนปาร์ตี้เว้ย
อื
อร่อย
อืมโอ้ว้าวครับโอ้ว้าว
เฮ้ย
えええええええ。
ครูไม่อยู่ทำไมขนมมากิน ของใคร ครูถามว่าของใคร ของตุ้ยครับ ของตุ้ยเหรอ
ก็ของผมนี่ครับก็เงินผมอะ
อยากกินนักใช่ไหมคิดว่าเจ๋งนักเหรอ
เฟรนทำอะไรอ่ะ
เอ้ยครูใจเย็นถ้าหิวผมซื้อให้ใหม่ก็ได้
เขาจะกินเหรอ
ใส่น้ำไปทำไม
อ่ะกินดิ ชอบกินหนักไหมเหรอ
ถ้าผมไม่กินอ่ะครูจะทำไม
สุดท้ายอ่ะนายก็น่าจะรู้ว่านายอ่ะมันแค่เด็กอวดดี ไม่กล้ากินเลยดิ
ใครจะกินลงอ่ะ
อืม ตุ๋ยคงไม่กล้ากินหรอกถ้าใครกินเนี่ยโหดเลยนะ ไม่ไหวอ่ะอืม
โคตรเท่อะ
ป๊อตอ่ะ
ใครกินอ่ะมันโหดโคตรอันตราย
อะไรอ่ะโคตรเก่ง
ครูคิดว่าผมไม่กล้ากินเหรอ
ฮะกินสิ ดี
โอ้พ่อตุ้ย
กินได้ไงเนี่ย
ตุยฮะไอเด็กม่วนซืนเนี่ย
เฮ้ยตุยใครเป็นไรปะเนี่ย
นายเป็นไรปะเนี่ย
โอ้ย
นายกินไปได้ไงอ่ะโหดเลยอ่ะ
ไม่ต้องมาพูดเลยพวกนายพอครูมาก็โทษให้เรา พวกนายแม่งเลี้ยงไม่เชื่องเลยอ่ะ
พวกเราขอโทษนะตุย
ครูเขาถามว่าของใครก็ต้องตอบความจริงอ่ะ
ทีหลังก็อยู่ในกฎโรงเรียน และอย่าลืมไปกวาดตึกตอนเย็นด้วย
เอองั้นเดี๋ยวพวกเราไปช่วยกวาดตึกก็ได้นะ
เออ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 ถือว่าเป็นคำขอโทษนะ
พูดแล้วนะ
ได้
จริง
โอเคโอเค
ไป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 กวาดตึกกันดีกว่า
ไป
เมื่อวานนายไม่น่าพาเราเล่น Roblox ดึกเลยดาก้า
อะไร มัน
นายนั่นแหละนายนั่นแหละ โคตรง่วงเลยอ่ะโอ้ไม่เกี่ยว
มัน ตุย ซื้อเค้กมาทำอะไรอ่ะ
เออนั่นดิ
พอดีเราว่าเราจะเอามาขอโทษครูเฟนอ่ะ
เฮ้ย ดีนะเขาจะได้เบาๆกับพวกเราบ้างอ่ะ
ตุยนี่นายยังไม่เข็ดอีกเหรอเนี่ยเอาขนมมากินอีกเหรอเนี่ย
ไม่ใช่ครับครูผมเอามาขอโทษครูครับ ผมเอามาขอโทษครูครับ
นายไม่สบายไหมเนี่ย
ปกติดีครับครู
ดี นายสำนึกผิดแล้วใช่ไหม
ครับครู
พวกเธอดูไว้นะทำผิดแล้วรู้จักยอมรับผิดปรับปรุงตัวแล้วก็แก้ไขเป็นตัวอย่างที่ดีให้เพื่อนมากในตุย
เยี่ยมมากตุยเยี่ยมมาก
เค้กนี้อร่อยมากครับครู
เดี๋ยวครูให้กินแล้วกันครูไม่มีช้อนเลย
ผมมี
กินเลยเหรอ
กินเลยครับอร่อยครับครู
จะดีเหรอ
ดีครับครู
เดี๋ยวครูลองดูลองชิมดูก่อนก็ได้
กินเลยครับครูกินเยอะๆเลยครับอร่อยกินให้หมดเลยครับเอาให้เกลี้ยง
อืม อร่อยมากเลย อืม อร่อยมากเลยดีมากมากมาก มาเรามาเรียนต่อมา
แม่ตุ๋ยดูยิ้มแปลกๆอ่ะ
อ่าวันนี้เดี๋ยวจะมาเรียนเรื่องสมการเหมือนเดิมนะทุกคน
กินอะไรอ่ะ
ไม่ไหวก็อย่าฝืนนะครู
นักเรียนนั่นเดี๋ยวครูมานะ
ไอ้ตุ๋ยนายใส่อะไรไปในเค้กปะเนี่ย
เราก็แค่ใส่ยาถ่ายอ่ะ
ฮะ
เราก็ไม่คิดว่ามันจะออกฤทธิ์เร็วขนาดนี้
โอ้โห
มีใครอยู่ไหมครับอุ้ย
อยู่นี่ครับครู
ตุยเอามานี่ เฮ้ย อุ้ย อุ้ยไอตุยไอเด็กม่วนซืนอุ้ย
ต้องกินจริงๆนะตุ๋ยนะ พร้อมป่ะ
ห้ามขายนะ
พร้อมไหมเอาขอพี่ขอคำใหญ่นะ action ช้าๆ โอเค
ตุยได้แล้วเลยดิชั่วโมงครู ชั่วโมงครูเฟน เฮ้ยตุยเร็วๆหน่อยดิชั่วโมงครูเฟนโหดของครูมนอีกนะ
ขออีกทีดิ
เฮ้ยตุยเร็วๆหน่อยดิชั่วโมงครูเฟนโหดของครูมนอีกนะตุยเร็วๆหน่อยดิวิชาครูมนโหดของ
<laughs>
ให้ใจเธอได้ตรงกับฉันร่วมทางเราจะไปด้วยกันเช็คอินตรงที่อยู่ตรงนั้นอยากมีวันได้พบได้เจอเธอฟ้าฝนลมจะแรงแค่ไหนถึงทะเลหมอกจะมีเท่าไหร่หัวใจอยู่ที่เธอได้ไหมพร้อมจะไป enjoy ไปกับเธอ